สวัสดีเพื่อนชาว Zenless Zone Zero ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะจะเสือเฮิมนะเรายังคงอยู่กับคอนเทนต์การปูทางเพื่อนๆเข้าสู่การเล่นเกม Zenless Zone Zero กันอยู่เนาะซึ่งภายในคลิปที่แล้วนะครับพอจอได้พูดถึงเรื่องของ 5 ข้อควรรู้ ก่อนที่เราจะเล่นเกม Zenless Zone Zero ไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งภายในคลิปนั้นนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องของระบบการต่อสู้ต่างๆ ระบบธาตุรวมถึงเรื่องของระบบตู้กาชาภายในเกมด้วยสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้แวะไปดูเนาะก็สามารถแวะไปดูกันได้นะครับซึ่งภายในคลิปนั้นนะครับพอจอได้มีการพูดทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมครับว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครในเกม Zenless Zone Zero กันว่ามีตัวละครไหนที่เก่งบ้างแล้วก็ถ้าเราจะ รีไอดี เนี่ยเราควรจะต้อง รีไอดี หาใครดีเนาะดังนั้นในวันนี้นะครับพอจอก็มาทำตามสัญญากันแล้ว โดยที่ว่าพอจอก็เลือกในส่วนของตัวละคร 5 ดาวที่อยู่ในตู้ Standard Banner หรือว่าตู้ตัวละครถาวรนะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามารอช้ากันเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง KOPay ทีเดียวเลยนะ เรามาเริ่มต้นที่ตัวละครแรกกันก่อนนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Lycaon นะครับ Lycaon นั้นจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งประเภท stun นะครับซึ่งจุดเด่นของตัวละครตัวนี้ก็คือเรื่องของค่า status แล้วก็ skill ต่างๆ ที่ต้องบอกว่าออกแบบมาได้แบบสมดุลมากๆเลยทีเดียว เอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของการ stun monster เนาะต้องบอกว่า Lycaon นั้นสามารถทำหน้าที่ของตัวเองตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับก็คือสามารถ stun monster ได้ไวเหตุผลแปลว่าในส่วนของการโจมตีปกติ แล้วก็ skill ต่อสู้ของเขาเนี่ยมันจะมีรูปแบบของการชาร์จอยู่ทุกคน ซึ่งพอเราทำการชาร์จปุ๊บตัวคูณ stun ของท่าพวกนี้เนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้นทำให้เรานั้นสามารถ stun monster ได้ทุกท่วงท่าเลยนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้จะมีความแตกต่างจากตัวละคร stun ตัวอื่นนะครับซึ่งณปัจจุบันตัวละครที่เป็นสาย stun เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกัน คือ Lycaon Koleda แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของ NB นะครับในส่วนของ Koleda เนี่ยพอจอจะยังไม่พูดถึงเนาะเพราะว่ายังไงซะเดี๋ยวจะมี part ที่พูดถึงตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับพอจอขออนุญาตเปรียบเทียบในส่วนของ Lycaon กับ NB ให้ทุกคนเห็นภาพละกัน NB ซึ่งเป็นตัวละครแจกนะครับตัวละครตัวนี้จะมี mechanic ในการ stun monster เหมือนกับตัวของ Lycaon เลย เพียงแต่ว่าการ stun ของเขาเนี่ยหลักๆ แล้วจะไปอยู่ที่ skill ต่อสู้ในรูปแบบ EX นะครับซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะเก็บได้มันใช้เวลานานมากใช่ไหมคือต้องทำการโจมตีปกติใช้งาน skill ต่อสู้ในรูปแบบปกติให้เรียบร้อยใช่ไหมครับพอมีพลังงานเพียงพอเราถึงค่อยใช้ skill ต่อสู้ในรูปแบบพิเศษ ซึ่งก็เลยทำให้ตัวละครนั้น build เกจ stun ได้ยากนะครับในขณะที่ตัวของ Lycaon นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตามเนาะการโจมตีปกติ skill ต่อสู้หรืออะไรก็ตามนะครับเขาจะมีการชาร์จซึ่งสามารถ build เกจ stun ได้ทั้งหมดเลย ก็เลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไวมากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าท่าการโจมตีต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องไวเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการที่ว่าเขาจะหลบ damage แล้วก็ counter monster ได้ค่อนข้างง่ายนะครับในขณะที่เรากำลัง build เกจ stun ของตัว monster อยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงไหม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตัวละครนี้ก็โดดเด่นอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของการทำ damage นะครับต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้ว Lycaon เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage ระดับกลางๆนะครับคือยังไงซะเขาเป็นตัวละคร stun ทุกคนเขาจะไม่ได้มี damage ที่แรงเท่ากับตัวละคร carry แท้ๆอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงซะตัวละครตัวนี้เนี่ยก็พอจะมี damage ที่เชื่อถือได้อยู่นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ Lycaon นั้นกลายเป็นตัวละครที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้หลายทีมากๆเลยเนาะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องจบด้วยตัวเองนะครับสามารถเล่นเองชงเองกินเองได้หมดเลย damage ของตัวเองก็มีนะครับแล้วก็หน้าที่การ stun monster เนี่ยตัวเองก็สามารถทำได้ดีด้วย โดยที่ว่าไม่แคร์เนาะว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาจะเป็นใครบ้างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ต้องบอกว่า Lycaon นั้นดีมากๆก็คือตู้กาชา limited ตู้แรกเนี่ยมันเป็นตู้เอเลนทุกคน ซึ่งนะครับเอเลนนั้นเป็นตัวละคร carry ที่ติดระดับ top tier meta ของเกม Zenless Zone Zero ณปัจจุบันเนาะและต้องบอกว่า Lycaon นั้นเป็นตัวละครที่เราสามารถเอาไป support เอเลนได้นะครับณจุดนี้ก็เลยทำให้ Lycaon นั้นเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ value สูงมากๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Lycaon ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าดีอีกเหมือนกัน ก็คือจะเป็นในส่วนของ additional ability ประจำตัวละคร ที่ทำให้ตัวของ Lycaon นั้นเวลาที่เขาสามารถ stun monster ได้เนี่ย monster ตัวนั้นนะครับจะโดน damage แรงขึ้นอีกด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของ additional ability ตรงนี้เนี่ยจะสามารถเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อทีมของเขาเนี่ยต้องเป็นทีมธาตุน้ำแข็งหรือว่าอยู่ในสังกัด Victoria Housekeeping เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่พอจอค่อนข้างแนะนำมากๆเลยเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีตัวอวยนะครับเพราะว่า Lycaon นั้นสามารถเอาไปใช้ในทีมแบบไหนก็ได้ ในช่วงที่ไม่มีตัวอวยอยู่ Lycaon ก็พอจะสามารถแบกเราได้อยู่ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวอวยเพื่อนๆก็สามารถเอาตัวละครตัวนี้ไป support ตัวนั้นได้อีกเหมือนกันนั่นเองเนาะโดยภาพรวมตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนาะใน part ของ Lycaon นะครับพอจอได้มีการพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งไว้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Koleda ใช่ไหมครับดังนั้นเรามาคุยจนถึงตัวละครตัวนี้กันต่อเลยละกันเนาะสำหรับตัวของ Koleda นั้นนะครับก็จะเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟประเภท stun นะครับซึ่งจุดเด่นของตัวละครนี้เลยก็คือตัวของ Koleda นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ build เกจ stun ได้ไวที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้นะครับ skill ต่อสู้ของเธอมีความสามารถในการเปลี่ยนการโจมตีปกติในครั้งที่ 2 แล้วก็ 4 ให้กลายไปเป็น damage ธาตุไฟทุกคน แล้วก็รวมถึงตัวคูณ stun ของไอการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นด้วย ซึ่งถ้าถามว่า Koleda นั้นมีความสามารถในการ build เกจ stun ได้ไวแค่ไหนเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า skill ต่อสู้ในรูปแบบพิเศษรวมกับการโจมตีปกติครั้งที่ 2 กับ 4 ของเธอเนี่ยมีตัวคูณ stun รวมกันสูงถึง 1,000%แบบบวกๆกันเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่า combo ชุดเดียวเนี่ยเรียกได้ว่ามอนแทบจะลงไปนอนกองกับพื้นเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าในส่วนของ Koleda นั้นก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับก็คือการโจมตีส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยจะเป็นการโจมตีกายภาพเกือบทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แปะธาตุไฟได้ค่อนข้างแย่เนาะก็ทำให้เรานะครับจะเสีย damage แล้วก็ debuff ประเภท Anomaly กับ Disorder ไปนะครับซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่รู้จักสถานะ Anomaly กับ Disorder ตรงนี้นะครับพอจอได้มีการทำคลิป 5 ข้อควรรู้ก่อนเล่นเกม Zenless Zone Zero ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากทำความเข้าใจกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถแวะไปดูกันได้ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยข้อเสียของ Koleda เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางแก้เลยเหมือนกันเนาะ เราสามารถแก้ได้โดยการใส่เบนเข้ามาในทีมของเรานะครับ เพราะตัวของ Koleda นั้นเวลาที่เรามีการใส่เบนเข้ามาร่วมทีมของเราเนี่ยนะครับ skill ต่างๆของเธอมันจะกลายเป็น skill ประสานแทนเนาะ ก็คือเวลาที่เราทำการกดใช้เนี่ยตัวของ Koleda กับเบนเนี่ยจะออกมาทำ damage ร่วมกันนะครับ ซึ่งตัวคูณ damage ของ skill มันก็จะสูงมากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่ตัวของเบนนั้นเป็นตัวละครธาตุไฟเหมือนกับตัวของ Koleda ก็เลยช่วยในเรื่องของการแปะไฟได้เพิ่มเติมนะครับทำให้เราสามารถกลบจุดเสียของ Koleda ตรงนี้ได้นั่นเองเนาะ พูดง่ายๆว่า Koleda นั้นเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่บังคับใส่เบนเข้ามาในทีมแบบมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าต้องบอกว่าการบังคับทีมในรูปแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองไปย้อนดูในส่วนของ live stream ของสตรีมเมอร์หลาย ๆ ท่านที่มีการเล่นในช่วง CPT ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันจะมีแค่ไม่กี่ทีมเท่านั้นนะครับที่เหล่าสตรีมเมอร์เนี่ยหยิบมาเล่นกัน ทีมแรกจะเป็นในส่วนของทีมเอเลนนะครับซึ่งพอจอได้พูดถึงในส่วนของ part Lycaon ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของทีม Koleda คู่กับเบนเนี่ยแหละนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่า 2 คู่หูคนนี้เนี่ยก็เป็น meta เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบ gameplay แบบช้าๆนะครับแต่ว่ามีการโจมตีที่หนักหน่วงเนี่ยพอจอแนะนำให้เลือกไปในส่วนของ Koleda เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมหยิบเบนเข้าไปร่วมทีมของเขาด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอจะพามาดูในส่วนของตัวละคร carry แท้ๆกันบ้างดีกว่าเนาะเริ่มกันที่ตัวละครแรกกันก่อนนะครับก็คือเนโคมาตะนะครับเนโกมาตะนั้นเป็นตัวละคร damage กายภาพประเภทโจมตี จุดเด่นของตัวละครนี้จะอยู่ที่เรื่องของความคล่องแคล่วในการทำ damage เลยเนาะแอนิเมชันการโจมตีของตัวละครนะครับก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับแล้วก็มีท่าพุ่งไปทางด้านหลังด้วย ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถหลบ damage ของ monster ได้ค่อนข้างง่าย แถมตัวของเนโกมาตะนั้นยังได้รับประโยชน์จากการหลบ damage อีกด้วยเนาะก็คือเวลาที่เราทำการ dodge counter เนี่ยตัวคูณ damage มันจะสูงมากขึ้น แล้วก็มี passive ที่บอกว่าเวลาที่เนโกมาตะนั้นทำการ dodge counter ได้แบบสมบูรณ์เนี่ยนะครับ damage โบนัสของตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เพียงแต่ว่าตัวละครนี้ก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้รับประโยชน์จากการหลบ monster ใช่ไหม เราเลยมีความจำเป็นต้อง on field หรือว่าเล่นเนโกะมาตะในสนามนานๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเนโกะมาตะนั้นเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ build เกจ stun ของ monster ได้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราไปเจอกับ monster ยากๆเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีจังหวะที่ monster ติด stun แล้วก็ลงไปนอนนิ่งๆให้เราตีนั่นเองนะครับ แล้วก็ในด้านของ AOE ของตัวละครก็จัดว่าค่อนข้างแคบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะตีได้แค่ทีละตัวถึง 2 ตัวเท่านั้นเนาะ ถ้าเราจะเคลียร์มอนหมู่จริงๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราต้องอาศัย skill ultimate ของตัวละคร แต่ว่าก็ไม่ได้สามารถใช้งานได้ตลอดใช่ไหมครับ มันต้องรอระยะเวลา fight หนึ่งเนี่ยอาจจะกดได้แค่รอบถึง 2 รอบเท่านั้น แล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวของเนโกะมาตะนั้นเนี่ยเขามี additional ability อยู่ 1 ข้อด้วยกันนะครับ ที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเนโกะมาตะนั้นใช้งาน skill ต่อสู้แบบ EX ในการโจมตีใส่ monster ที่ติดสถานะ Assault หรือคือ Anomaly ที่เกิดจาก damage กายภาพใช่ไหมครับไอ skill ต่อสู้ EX ตรงนั้นเนี่ยก็จะมี damage ที่แรงมากขึ้นทำให้เราเนี่ยควรใส่ตัวละครกายภาพประเภท Anomaly เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วง CPT ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีตัวละครพวกนี้เนาะแต่ว่าใน Line Official เนี่ยมีการประกาศตัวละครใหม่ออกมาแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Piper แต่ว่าต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้ทราบเนาะว่า skill ของ Piper เนี่ยมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ตอนเกมเปิดเนี่ยตัวละครนี้จะเก่งมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อความน่าเล่นของเนโกะมาต้าด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอตามดูกันต่อไปเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเนโกะมาต้าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ ถ้าใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบ gameplay แบบไวๆแต่ว่าไม่ได้คิดอยากจะเปิดตัวของน้องเอเลนมาเล่นในตู้แรกเนี่ยเนโกะมาตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอยู่เนาะ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Soldier 11 นะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟประเภทโจมตี จุดเด่นของเธอเนี่ยจะเป็นเรื่องของ damage ส่วนตัวที่ถือว่าจัดจ้านแล้วก็เรื่องของการแปะไฟนะครับก็สามารถทำได้ดีด้วยอีกเหมือนกัน วิธีการเล่นตัวละครตัวนี้นะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยการโจมตีปกติของเธอมันจะเป็นกายภาพทุกคน ซึ่งโดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้ดีมากนะครับเราต้องทำการเปลี่ยนมันให้กลายไปเป็นธาตุไฟ โดยวิธีการก็คือให้เราเนี่ยใช้งานในส่วนของสกิลต่อสู้ EX Chain Attack หรือว่าสกิล Ultimate ของตัวละครก็ได้นะครับสามสิ่งนี้จะทำให้การโจมตีปกติของเธอเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเป็นธาตุไฟแทน ส่วนตอนที่สกิลพวกนี้ติด cooldown อยู่หรือว่าไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยนะครับเรามีวิธีการเปลี่ยนการโจมตีปกติให้กลายไปเป็นธาตุไฟได้ โดยการโจมตีเป็นจังหวะทุกคน ถ้าเรากดได้ตรงจังหวะเนาะไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับเราก็จะสามารถโจมตีปกติเป็นธาตุไฟได้อีกเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการใช้งานสกิลต่อสู้ในรูปแบบพิเศษ Chain Attack สกิล Ultimate แล้วก็การโจมตีเป็นจังหวะเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวของ Soldier Eleven นั้นโจมตีเป็นธาตุไฟได้ตลอดเวลา และก็สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็นำมาสู่ปัญหาของตัวละครเหมือนกันเนาะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเกม Zenless Zone Zero นั้นเนี่ยเป็นเกมแบบ dynamic นะครับก็คือโดยภาพรวมแล้วมันเป็นเกมเร็ว เราต้องมีการหลบหรือว่ามีการ counter monster อยู่ตลอดเวลาทำให้การโจมตีให้ตรงจังหวะเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ยาก แล้วก็ต้องอาศัยฝีมือในการเล่นค่อนข้างเยอะเนาะแถมในปัจจุบันนะครับ Soldier Eleven ยังเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับที่อยู่ในสังกัด OBOLS Squad ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าถ้าเราอยากให้ตัว additional ability ของตัว Soldier Eleven สามารถทำงานได้เนี่ยเรามีความจำเป็นต้องใส่ตัวละครธาตุไฟเข้ามาเล่นในทีมของเธอเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็มักจะใส่เป็นตัวของ Koleda เข้ามานั่นแหละนะครับแต่ด้วยความที่ตัวของ Koleda นั้นก็เป็นตัวละครที่ต้องการใส่เบนเข้ามาด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าแทบจะ fix ตายตัวไปเลยเนาะว่าทีมของ Soldier Eleven ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Soldier Eleven Koleda และก็เบนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีทีมค่อนข้างจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็แลกมากับ damage ที่สูงแบบน่าประทับใจเลยทีเดียวเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของความท้าทายในการเล่นเนาะต้องการตัวละครที่เล่นยากๆอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับว่าทีมของเราเนี่ยจะจำกัดมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ Soldier Eleven นะครับถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะถ้าฝึกฝนให้ชำนาญได้จริงๆเนี่ยนะครับตัวของ Soldier Eleven นั้นก็จัดว่าเป็นตัวละคร High Risk High Return ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ หมดเวิร์กของตัวละคร carry damage หลักในทีมของเราไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้พอจะพามาดูในส่วนของตัวละครประเภทอื่นกันบ้าง เริ่มต้นที่เกรซนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละคร damage ไฟฟ้าประเภท Anomaly จุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับจะอยู่ในเรื่องของความไวแล้วก็ AOE ในการแปะธาตุเลย กล่าวคือการโจมตีปกติของเธอนะครับจะมีความสามารถในการเก็บ stack ที่เรียกกันว่า Zap เนาะซึ่งพอเราเก็บ Zap stack ตรงนี้ได้ครบถ้วนใช่ไหมครับสกิลต่อสู้ในรูปแบบพิเศษของเธอนะครับซึ่งก็จะเป็นการปาระเบิดออกไปใช่ไหม มันจะมีประสิทธิภาพในการแปะธาตุไฟฟ้าที่สูงมากขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า AOE ของการปาระเบิดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างกว้างมากอีกด้วยเนาะ เรียกได้ว่าปาทีเดียวนะครับ monster สามารถติดช็อคกันเป็นหมู่คณะกันได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตัวของเกรซนั้นก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะมากๆเลยในการเล่นทีมผสมธาตุนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะนิยมเล่นตัวของเกรซคู่กับตัวของ Koleda และก็เบนนะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวละครนี้นะครับอยู่ภายใต้สังกัดเดียวกันคือ Belobog Heavy Industry นั่นเองเนาะ โดย combo ของการเล่นก็จะเป็นการใช้ในส่วนของ Koleda กับเบนนะครับในการ build สถานะ stun แล้วก็เผาไหม้ใส่ตัวของ monster เนาะ แล้วเราก็จะจบ combo ด้วยการใช้ในส่วนของเกรซนะครับ build สถานะช็อคใส่ตัวของ monster เพื่อทำให้เกิด disorder ขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยภาพรวมการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเกรซนั้นมีแค่ทีมเดียวเนาะ ต้องบอกว่าเกรซเนี่ยมีความหลากหลายในการจัดทีมที่สูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องความไวในการแปะธาตุตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาไปเล่นในทีมแบบไหนก็ได้เนาะ โดยที่ว่าไม่ต้องมานั่งสนใจเรื่องสังกัดหรือว่าเรื่องของธาตุก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าเป็นทีมที่มีความสามารถในการแปะธาตุไวๆแล้วเราก็เอาเกรซไปเป็นคนปิด combo อะไรแบบนี้โดยภาพรวมก็มี damage ที่ดีมากๆแล้วเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของระบบธาตุภายในเกมนี้นะครับเกรซจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่คุณค่อนข้างเล่นได้อย่างมีความสุขมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวละครนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ย damage ปกติของตัวละครเนี่ยจะไม่ค่อยแรงมากนักนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าการโจมตีปกติของเกรซนั้นก็เป็นแค่ damage กายภาพเฉยๆเนาะไม่ได้เป็น damage ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลก็คือเกรซเนี่ยเราจะไม่ค่อยนิยมได้ทำ stat ค่า critical สักเท่าไหร่นะครับเราจะนิยมทำ status ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามารถในการแปะธาตุกันซะมากกว่าเพราะงั้น damage ของตัวละครก็เลยจะไม่ได้สูงมากในกรณีที่เราไม่ได้เล่นผสมธาตุนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับสำหรับตัวของเกรซนั้นก็เลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของการรัวปุ่ม แล้วก็ไม่ได้อยากมานั่งศึกษาในเรื่องของ mechanic การผสมธาตุของเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรนะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเนาะที่มีอรรถประโยชน์สูงมากๆเลยในเกมของเรานะตอนนี้นะครับเรนะนั้นเป็นตัวละคร damage ไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นตัวละครประเภท support เนาะ skill ของเธอนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะของการเสกตุ๊กตาออกมานะครับซึ่งตุ๊กตาตรงนี้นะครับนอกเหนือจากจะมีเรื่องของการทำ damage จากนอกสนามแล้วก็มีการแปะไฟฟ้าแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่มันทำก็คือมันจะมีการเพิ่มสถานะ penetration ratio ให้กับเพื่อนร่วมทีมตามค่า penetration ratio ของตัวเรนะเองนะครับสำหรับค่า status penetration ratio ตรงนี้นะครับหน้าที่ของมันก็คือเวลาที่ตัวละครมี status นี้เนี่ย damage ที่ตัวละครทำออกไปใช่ไหมครับจะมีการเพิกเฉยต่อค่า defense ของ monster พูดง่ายๆว่าพลังป้องกันของ monster จะเสมือนว่าน้อยลงนั่นเองเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีแล้วก็สามารถใช้ได้กับตัวละครได้อย่างหลากหลายใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่จัดทีมของเรนะให้เป็นตัวละครไฟฟ้านะครับหรือว่าเป็นตัวละครในสังกัด Victoria Housekeeping นะครับตัวของเรนะเองก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือเวลาที่เกิดสถานะช็อคใส่ตัวของ monster ใช่ไหมครับไอสถานะช็อคตรงนั้นเนี่ยจะมีระยะเวลาที่นานมากขึ้น แล้วก็เวลาที่ monster เกิดสถานะช็อคอยู่เนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับก็จะทำ damage ไฟฟ้าได้แรงมากขึ้นด้วยนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับถ้าเรามีตัวละคร damage ไฟฟ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเอาเลนาไป support ตัวละครนั้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วสำหรับเลนาเองก็จะคล้ายๆกับตัวของ Lycaon นั่นแหละก็คือสำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีตัวอวยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ชื่นชอบ mechanic gameplay ของ Lycaon อะไรมากมายอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกเลนามาเป็นตัวละคร support เพื่อช่วยเหลือทีมของเราได้อีกเหมือนกันนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากได้ tier list ของช่องพอจออะไรแบบนี้นะครับพอจอขออนุญาตขึ้นไปตารางให้ทุกคนเห็นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับเกม zenless Zone Zero ซึ่งเป็นเกมแนว Hack and Slash เนี่ยนะครับหลายๆคนที่เล่นเกมแนวนี้มาจะทราบดีเนาะว่าไอ้เรื่องของ tier list เนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรมากมายสุดท้ายแล้วตัวละครจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันอยู่ที่หลังจอยทุกคนยกตัวอย่างเช่นตัวละครใน tier S อะไรแบบนี้ถ้าให้เพื่อนๆเล่นก็อาจจะเป็นตัวละคร tier S จริงๆใช่ไหมครับแต่ว่าพอเอามาโยนให้พอจอเล่นนะครับก็อาจจะเป็นตัวละครแค่ tier D อะไรแบบนี้นะครับเพราะงั้นต่อให้ tier list ของพอจอหรือว่า tier list ของใครนะครับจะบอกว่าตัวละครนั้นเก่งหรือไม่เก่งอะไรยังไงก็ตามไม่ต้องสนใจเนาะถ้าเราอยากเล่นตัวละครตัวไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถฝึกเล่นกันได้เลยนะครับยังไงซะสามารถจบคอนเทนต์ต่างๆในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนในคลิปหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องตัวละครกันต่อนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราได้พูดถึงแค่ตัวละครเฉพาะในตู้ Standard Banner หรือว่าตู้ตัวละครถาวรเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่าเรายังเหลือตัวละคร5ดาวอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือตัวละครในตู้5ดาว Limited อย่างตัวของเอเลนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อเนาะว่าเอเลนโดยภาพรวมแล้วมีความเก่งมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในส่วนของตู้กาชาไม่ว่าจะเป็นตู้กาชาตัวละครนะครับหรือว่าตู้กาชาอาวุธในรอบนี้เนี่ยมีความคุ้มค่าแค่ไหนกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับส่วนในคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ